สวัสดีครับผมลิ้ม คลองสานนะครับคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ ผมจะมานำเสนอพระเครื่องของ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ห้าอันดับที่ผมมองว่า ควรสะสมแล้วก็ราคายังไม่แพงมากราคายังไม่แรงนะครับแล้วก็จับต้องได้ ควรจะสะสมอย่างยิ่งตอนนี้นะครับในภาวะที่พระเครื่องราคาของหลวงปู่โต๊ะจับต้องได้นะครับ พิมพ์ปกโพหกร่อง5ไตรมาสนะครับของหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับความพิเศษของพระองค์นี้ก็คือ พระพิมพ์เนี้ยเป็นพระที่ หลวงปู่ปลุกเสกได้ยาวนานมากปลุกเสกยาวนานถึง5ไตรมาสนะครับมันจึงเป็นพระเครื่องที่ผม อยากจะนำเสนอให้ เพื่อนๆหรือนักสะสม ลองดูนะครับแล้วก็ในพิจารณาดูว่า1ราคามันยังไม่สูงมากสามารถจับต้องได้แล้วก็เป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณผมว่า เข้มขลังไม่แพ้รุ่นอื่นๆเลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมแนะนำ อยากจะลองให้เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แล้วก็พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยก็คือจะมีอยู่2เนื้อนะครับก็คือจะมี1เนื้อเกสร2ก็จะมีเป็นเนื้อใบลานซึ่งเนื้อใบลานเนี่ย จำนวนการสร้างเนี่ยมันน้อยนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ย พุทธคุณโดดเด่นเหมือนกันหมดครับผมเป็นพระเครื่องของหลวงปู่ สำหรับพระเครื่องลำดับที่2นะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับก็คือพระเครื่องเป็นพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะก็คือพระสมเด็จ พิมพ์สามเหลี่ยมขาโต๊ะนะครับซึ่งพระเครื่องชุดนี้ก็เป็นพระเครื่องที่ พุทธคุณดียิ่งไม่ยิ่งหย่อนแพ้กันนะครับก็คือ จัดสร้างในปี 2518 ซึ่งเป็นยุคพ.ศ.เดียวกับพระสมเด็จปกโพ นะครับที่เมื่อกี้นำเสนอไปนะครับพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ย จะมีการสร้างทั้งหมด2วาระก็คือ 2518 มีเนื้อเกสรแล้วก็เนื้อใบลานซึ่งพระในปี 2518 เนี่ย จะไม่มีการบรรจุตะกรุดนะครับแล้วก็พอถัดมาเป็นปี 2519 เนี่ย ก็จะมีการบรรจุตะกรุดเพิ่มเข้าไปนะครับจึงทำให้เกิดการแตกต่างระหว่างพระปี 2518 แล้วก็ปี 2519 นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งพระชุดนี้เนี่ย ผมก็อยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆนักสะสมเนี่ย ลองดูนะครับซึ่งมันเป็นพระที่ ราคาเรายังสามารถจับต้องได้แล้วก็ที่สุดมากกว่าคำว่าราคาก็คือเรื่องของพุทธคุณนะครับซึ่งก็ มีความโดดเด่นไม่แพ้พระเครื่อง ราคาแพงๆของหลวงปู่อีกหลายๆรุ่นเลยนะครับ อันนี้ก็มีความน่าสนใจนะครับก็คือเป็นพระผงของขวัญนะครับ อันเนี้ยพระผงของขวัญเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าประวัติความเป็นมานิดนึงฮะก็คือเป็นพระที่สร้างโดยหลวงปู่เนี่ยได้รับ เลื่อน สมณศักดิ์นะครับชั้นล่างนะครับเป็นพระราชสังวราพิมล ก็คือตอนนั้นหลวงปู่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมาก็เลยทางวัดก็เลยได้จัดสร้างพระเครื่องชุดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่ระลึกนะครับให้กับหลวงปู่ไว้ได้แจกศิษยานุศิษย์ที่เข้ามากราบสักการะแล้วก็แสดง มุทิตาความกตัญญูกับหลวงปู่นะครับจึงเป็นพระเครื่องอีกชุดอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ ผมมองว่าหนึ่งราคาก็ไม่ได้สูงแล้วก็ เป็นพระที่สร้างใน โอกาสที่ดีนะครับและสร้างในโอกาสที่หลวงปู่ได้รับเลื่อนสมณศักดิ์ขึ้นมานะครับจึงเป็นพระเครื่องที่ผมมองว่า น่าสะสม อีกหนึ่ง องค์นะครับสำหรับพระเครื่องพิมพ์นี้ก็จะมีด้วยกัน2แบบนะครับก็คือจะมีเนื้อเกสรแบบบรรจุตะกรุดแล้วก็ไม่บรรจุตะกรุดนะครับแล้วก็ส่วนเนื้อใบลานก็มีครับแต่ว่าการจัดสร้างมีจำนวนน้อยนะครับจึงเป็นพระเครื่องที่ผมแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับลำดับที่4นะครับก็คือที่ผมจะแนะนำก็คือ เป็นพระผงประจำวันเกิดนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ พระชุดนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะก็คือหนึ่งเลยเนี่ย พระพิมพ์เนี่ย อาจจะสร้างตอนที่หลวงปู่เนี่ยได้เดินทางไป ประเทศอินเดียนะครับไปวิปัสสนาอยู่ที่ใต้ต้นโพที่เจดีย์พุทธคยานะครับแล้วหลังจากหลวงปู่กลับมาเนี่ย ก็เลยดำริให้สร้างพระ เครื่องพิมพ์นี้ซึ่งเป็นพิมพ์วันพฤหัสบดีนะครับเป็นปางขัดนั่งสมาธินะครับแล้วก็ใบโพเป็นตัวแทนคือเป็นเหมือนกับวันเกิดของหลวงปู่ฮะซึ่งเป็นวันพฤหัสบดีนะครับอันนี้นะครับ หลวงปู่ได้ดำริให้สร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ส่วนความพิเศษของพระองค์นี้ที่ผมอยากจะแนะนำคือ พระพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพระที่สร้าง เพื่อไว้เพื่อแจก ไม่ได้จำหน่าย นะครับเป็นพระที่หลวงปู่สร้างให้แจกให้แก่ศิษยานุศิษย์นะครับไม่ได้จำหน่ายความพิเศษมันก็เลยมองว่าเป็นพระที่แจกขึ้นมานะครับไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะครับความเข้มขังก็คือเจตนาการสร้างคือบริสุทธิ์มากๆนะครับจึงเป็นพระที่ผมอยากจะแนะนำให้ เพื่อนๆเนี่ย มีไว้ในสะสมนะครับส่วนพระพิมพ์นี้เนี่ยมันจะมีอยู่สองเนื้อนะครับก็คือ1จะมีพิมพ์เนื้อใบลานนะครับแล้วก็จะมีเนื้อเกสรนะครับ ไม่มีตะกรุดทั้งสองเนื้อนะครับ แนะนำว่าเป็นพระที่อยากให้เพื่อนๆลอง สะสมดูนะครับส่วนพุทธคุณนั้นผมบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดเหมือนกันครับไม่แพ้รุ่นอื่นเลย สำหรับพระเครื่องลำดับที่5นะครับซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำในวันนี้นะครับก็คือเป็นพระเครื่องหลวงปู่นะครับ เขาเรียกว่าพระผงรูปเหมือนพิมพ์ใบโพนะครับ คุณพระผงรูปเหมือนพิมพ์ใบโพเนี่ยจะมีการจัดสร้างในปี 2523 นะครับแล้วก็จะมีแค่เพียง1เนื้อนะครับก็คือเป็นเนื้อเกสรเท่านั้นแต่ว่า จะมีทั้งหมด2พิมพ์นะครับก็คือ1ก็คือเป็นพิมพ์หลังยันนะนะครับซึ่งเดี๋ยว ผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้างหลังเป็นยันนะนะครับอันนี้คือพิมพ์ที่1นะครับ โอเคครับส่วน อีกพิมพ์หนึ่งนะครับก็คือก็เป็นเหมือนกันนะครับเป็นหลวงปู่นั่งแล้วก็จะเป็นใบโพนะครับส่วนพิมพ์นี้เนี่ย ด้านหลังเนี่ยจะเป็นพิมพ์ ยันตรีนิสิงเหนะครับซึ่งเป็น ยันประจำของหลวงปู่เหมือนกันนะครับของหลวงปู่เนี่ยทั้งสองพิมพ์นี้เนี่ยก็ จำนวนการสร้างเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็สร้างไว้ พอสมควรเหมือนกัน จนถึงวันที่หลวงปู่เนี่ยได้ละสังขารนะครับมรณภาพแล้วก็วันพระราชทานเพลิงศพเนี่ยก็ได้มีการนำพระเครื่องพิมพ์นี้ออกมาแจกจ่ายให้กับ ศิษยานุศิษย์ที่มันร่วมในงานนะครับในงานพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่นะครับแล้วก็แต่สิ่งที่พิเศษที่ผมชอบมากกว่านั้นก็คือ ได้มีการเอาพระพิมพ์นี้เนี่ยมาจัดสร้างเป็นโลหะด้วยนะครับซึ่งเป็นโลหะหล่อนะครับซึ่ง แต่ว่าโลหะหล่อเนี่ยก็คือจะมีแค่พิมพ์เดียวก็คือเป็นพิมพ์หลังยันนะนะครับ หลังยันนะ นะครับ แต่จำนวนการจัด เนื้อวนะโลหะในการจัดสร้างเนี่ยจะมีทั้งหมด4เนื้อนะครับจะมีทั้งหมด4เนื้อนะครับ ก็คือ1จะมีเนื้อทองคำนะครับแล้วก็เนื้อเงินนะครับ แล้วก็เนื้อนวโลหะ แล้วก็จะมีเนื้อขันลงหินนะครับ ทั้งหมดถ้าเป็นเนื้อโลหะเนี่ยก็จะมีโลหะเนี่ยจะมีทั้งหมด4เนื้อนะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นพระเครื่อง อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆลองสะสมดูนะครับแล้วก็เป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณยอดเยี่ยมแล้วก็สุดยอดไม่แพ้รุ่นอื่นๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ศิลปะในการสร้างเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะครับขนาดก็ กระทัดรัดพอดีนะครับเหมาะสำหรับห้อยบูชา สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ย สนใจนะครับอยากจะให้เช่าหรืออยากจะเช่าพระเครื่องของสายหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับแล้วสุดท้ายก็ฝากช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานของผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ